อาหารและขนมนะครับ คุณทำให้มันเป็นเรื่องสนุกได้นะฮะ ด้วยการใช้เครื่องพิมพ์สีผสมอาหารของพิมพ์เค้กรุ่น CM 9000 และ CM 9500 นะครับ เครื่องปริ้นตัวนี้เป็นเครื่องปริ้นพิเศษที่จะสามารถที่จะทำให้คุณนะฮะเอารูปที่อยู่ในสมาร์ทโฟน mobile phone ในแกลเลอรี่ใน Facebook หรือแม้กระทั่งใน Google คุณ search มาคุณ save เอาไว้ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ผ่านเครื่องตัวนี้ หลังจากนั้นส่งรูปเข้าไปนะครับ รูปที่เข้าไปเนี่ยสามารถพิมพ์ด้วยระยะเวลาเพียงแค่ 15 วินาทีเท่านั้นเอง ก็จะออกมาอยู่บนอาหารและเครื่องดื่มที่คุณเอามาวางเอาไว้นะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ เพราะสีที่พิมพ์ลงไปบนอาหารนั้นคือสีผสมอาหารมีอย.ถูกต้องนะครับ และเป็นกิมมิคที่ดีมากๆเลยในการใช้เชิงการตลาด เชิงการ PR หรือว่านำไปใช้เพื่อการโฆษณาต่างๆ ให้กับบริษัทของคุณให้กับลูกค้าของคุณนะครับอีเวนต์หรือ Organizer เนี่ยเหมาะมากๆเลยในการใช้เครื่องตัวนี้ไปเพิ่มมูลค่าให้กับอาหาร ยกตัวอย่างเช่นโลโก้ของลูกค้านะครับใส่เข้าไปได้เลย หรือแม้กระทั่งชื่อของลูกค้าเอง รูปภาพ รูปแฟนของเขา รูปคุณพ่อคุณแม่ หรือคนที่เขาปลื้มอยู่นะครับ สามารถปริ้นลงบนขนมปัง มาการอง คัพเค้ก ทองหยิบทองหยอด อะไรก็แล้วแต่ที่เอามาวางได้ แม้กระทั่งเครื่องดื่มที่เป็นน้ำนะครับ เช่น กาแฟชาเขียวชาไทย ก็สามารถเอาเครื่อง CM 9000 ตัวนี้มาประยุกต์ใช้ในการสร้างประสบการณ์ในการทานอาหารให้สนุกให้มีสีสันมากขึ้นนะครับ ซึ่งบริษัทของเรานะครับพิมพ์เค้กหรือว่า Inkman นั่นเองนะครับ เรามีเครื่องพิมพ์อาหารหลากหลายความต้องการเพื่อที่จะตอบโจทย์คุณลูกค้านะครับ ถ้าเกิดคุณอยู่ในโซนเบเกอรี่ก็จะมีเครื่องของมัน ถ้าเกิดคุณอยู่ในโซนของเครื่องชงกาแฟ การทำกาแฟก็จะมีเครื่องของมันด้วยนะครับ อย่างไรแล้วก็ตามเอาชิ้นงานของคุณมา เอาสิ่งที่คุณอยากจะพิมพ์มาให้เรานะครับ แล้วเราจะจัดการ demo ให้คุณก่อน ถ้าคุณชอบคุณค่อยซื้อมันไปนะครับผม อย่างไรก็ตามมาเจอกันนะครับ ที่ศูนย์บริการเติมหมึก Inkman สำนักงานใหญ่ของพิมพ์เค้กนะครับ อยู่ที่วิภาวดีซอย 56 หลักสี่กรุงเทพนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่ออฟฟิศของเรานะครับ